คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีอำนาจไต่สวนกรณีฝ่าฝืนหมายขังของศาลนำตัวนักโทษออกนอกเรือนจำโดยไม่ขออนุญาตศาลและออกหมายจับมาจำคุกตามคำพิพากษาต่อไปได้ขณะนี้มีความเห็นทางกฎหมายเกี่ยวกับกรณีที่กรมราชทัณฑ์นำตัวนักโทษตามคำพิพากษาของศาลออกนอกเรือนจำไปไว้ที่อื่นโดยไม่ได้ขออนุญาตจากศาลอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าศาลมีอำนาจไต่สวนได้เองหรือไม่และในประเด็นนี้นักกฎหมายหลายท่านมีความเห็นว่าศาลมีอำนาจไต่สวนได้เองโดยไม่ต้องมีใครไปร้องเพราะเป็นอำนาจของศาลโดยตรงเช่นเดียวกับคดีหิ้วถุงขนมซึ่งศาลฎีกาได้ไต่สวนเองโดยไม่ต้องมีใครไปร้องและได้พิพากษาจำคุกเป็นที่รู้กันทั่วไปแล้วสำหรับกรณีเรื่องนี้เมื่อศาลออกหมายขังจำเลยตามคำพิพากษากรมราชทัณฑ์มีหน้าที่ต้องขังจำเลยไว้ที่เรือนจำการนำตัวจำเลยออกนอกเรือนจำจะต้องขออนุญาตจากศาลก่อนและขอได้เฉพาะสี่กรณีคือจำเลยบ้าหรือจำเลยป่วยหนักอาจเสียชีวิตถ้าถูกขังในเรือนจำหรือเป็นหญิงท้องแก่เกินสามเดือนหรือคลอดลูกยังไม่เกินสามปีในสี่กรณีนี้ต้องไปขออนุญาตจากศาลก่อนจะนำตัวออกไปนอกเรือนจำโดยพลการไม่ได้การนำตัวนักโทษออกนอกเรือนจำโดยไม่ได้ขออนุญาตจากศาลจึงเป็นการขัดหมายศาลและเป็นการกระทำผิดต่อศาลโดยตรงศาลจึงมีอำนาจไต่สวนได้เองโดยไม่ต้องมีใครไปร้องซึ่งเรื่องนี้กำลังจะเป็นที่จับตามองของประชาชนโดยทั่วไปอย่างไรก็ดีเรื่องนี้มีข่าวว่านายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสประชาธิปัตย์หลายสมัยกำลังจะยื่นคำร้องให้ศาลไต่สวนเช่นกันจะได้รายงานความคืบหน้าต่อไป
แต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่า ในเรื่องนี้นะครับสาระหลัก ในส่วนของปปช.เมื่อดำเนินการไต่สวน และถ้าถึงขั้นแจ้งข้อกล่าวหา ชี้มูล เรื่องก็จะต้องถูกส่ง ไปยังศาลอาญาทุจริตที่เกี่ยวข้องกับบรรดา
ค่ะ
ข้าราชการทั้งหลาย
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับการ จะกลับเข้าคุกของคุณทักษิณ
อ๋อ
เรื่องกลับเข้าคุกของคุณทักษิณก็แบบที่คุณชาญชัยว่านะ เพียงแต่ว่าถ้าน้ำหนักของปปช.เนี่ย ดำเนินการ แล้วเสร็จ
ค่ะ
และก็มีเหตุ นะครับเชื่อได้ว่าเนี่ย ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นการเอื้อเพื่อไม่ให้นักโทษที่ต้องคำพิพากษาได้รับโทษ ตามพระบรมราชโองการ
ค่ะ
หลังจากคำพิพากษาแล้วเนี่ยอย่างไรศาลก็ต้อง มีต้องมีผู้ยื่นเพื่อให้ศาลออกหมาย ขังใหม่แล้วเอาตัวกลับไปที่เรือนจำซึ่งก็เป็นคนละคดีความ
ค่ะ
ผมพยายามที่จะสื่อสารว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่คุณทักษิณเริ่มต้นเข้าสู่การเมือง มีนักการเมืองรองนายกรัฐมนตรี นะครับและแม้กระทั่ง รัฐ ข้าราชการ แม้กระทั่งตำแหน่งที่ปรึกษาเลขารัฐมนตรีก็ไม่เว้น
ค่ะ
ต่างก็ติดคุกกันทั่วหน้า มีรองนายกติดคุกไปสามคน รัฐมนตรีทั้งว่าการช่วยนับไม่ถ้วน เลขานุการที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ไม่มีข้อยกเว้น ปลัดกระทรวงก็ไม่น้อยกว่าสามคน และมีหนำซ้ำอธิบดีเนี่ย มือก็นับแทบไม่พอ ข้าราชการอีกเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับในวันที่มีอำนาจ ดูเหมือนว่าทุกอย่าง ทำได้ทั้งหมด
ค่ะ
แต่อำนาจมันไม่เคยจีรังสักครั้งหนึ่ง ความถูกต้องความเป็นธรรม ต่างหากที่มันมีความจีรัง